อืมเนาะพี่น้อง บ่เสียงมาติดตามเมืองเฮือนไฟไหม้เพิ่นอยู่ เพิ่นอยู่หลังเดียวโดดๆอยู่ไหนพุ่นนะพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ป่าทึบเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ จากทางดำเข้าไปนี่เนาะพี่น้องเนาะก็สิอยู่ประมาณสักห้าสิบ ห้าสิบเมตรนี่นะพี่น้องเนาะเข้าไปเฮือนเพิ่นที่ว่าเกิดอันไฟไหม้วอดทางหลังนะพี่น้อง มีแต่ป่าหกอยู่คนเดียวโดนๆเลยพี่น้องเนาะ โอ้แล้วก็อีตนสงสารเพิ่นอยู่เนาะ Hello everyone, welcome to my channel ก็วัดสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนมิตรสหายเบิดสู่คู่สุคนมาพบกับบ่เสียงบึงทะเลเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องบ่เสียงอยู่ที่บ้านแกงหลวงเมืองพาลันไสแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะก็คือว่ามี เอฟ ซี ของบ่เสียงนี่โทรมาบอกเนาะว่าให้มาเบิ่งแน่อันไฟไหม้เฮือนของแม่เฒ่าเพิ่นเนาะก็อย่างที่ท่านเห็นทางหลังนี่ไหม้หมดหมดทางหลังเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ก่อนสิไปนั้นบ่เสียงขอฝากช่อง YouTube และแฟนเพจบ่เสียงบึงทะเลเนาะพี่น้องเนาะเข้าไปกดติดตามกดกระดิ่งให้บ่เสียงทางด้านช่อง YouTube เนี่ยเด้อพี่น้องได้ให้กำลังใจบ่เสียงทำคลิปทำช่องวิดีโอต่อไปเนาะพี่น้องเนาะก็มาติดตาม ไปพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะเฮือนแม่เฒ่าที่ไฟไหม้นั้นบ่เสียงก็สิสอบถามเบิ่งว่าความเป็นมานี่เป็นจังไดเกิดอันอุทกภัยนี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะพี่น้องคือว่าที่ท่านเห็นอยู่ในคลิปวิดีโอของบ่เสงเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเป็นเฮือนของแม่เฒ่าเนาะที่ว่าได้รับการเสียหายไฟไหม้เนาะพี่น้องเนาะ กาบ่เหลือหยังเด้อพี่น้องเนาะไม้คักไม้แน่ดีได้อพี่น้องได้ก็สิเหลือแต่ตีนตีนเสาเปาอันตีนเสาที่ว่าเป็นซีมังเป็นปูนนี่แหละพี่น้องเนาะ เฮือนเพิ่นก็ ประมาณสักอันสี่ห้า อ่าสี่ห้าเมตรคูณอัน สามเมตรนี่แหละพี่น้องเนาะก็ไฟไหม้นี่เนาะห้องห้อยไฟไหม้ ไฟไหม้นี่ไหม้เวลาประมาณสักอัน สิบแปดนาฬิกาของเมื่อวานนี้เนาะของวันที่สามเนาะพี่น้องเนาะ นี่สังกะสีอันนี้คือสังกะสี นี่ความแห้งของไฟไหม้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ กับไหม้เบิดเลยต้นโกยต้นอ้อยนี่ก็บ่ได้ยังเลยพี่น้องเนาะอันนี้บริเวณของเงินเพิ่นก็ ความเสียหายนี่ก็ เบิดเลยคือที่คือที่ที่ว่าท่านเห็นอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะทางด้านหินโคพวกนี้ก็บ่บ่มีหยังเหลือคือเว้าละเพิ่นก็ เพิ่นก็บ่ได้อยู่เนาะก็มีมีลูกเพิ่นอยู่ ก็ ไฟไหม้หันเพิ่นก็คือว่าช่วงนี้ยามเวียกยามการเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ออกไร่ไปนาแหละพี่น้อง ก็ที่เหลือแต่อันเถ้าถ่านนี่แหละพี่น้องเนาะ นี่เนาะมันก็บ่มี หยังที่ว่าที่จะเกิดผลประโยชน์ได้เนาะพี่น้องในที่เห็นอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะเป็นสังกะสีบ่นี่ก็ไหม้ไหม้เบิดเลยนะพี่น้อง
แล้วก็ห่อไข้เลือดออกเลือดเหนียว ในบ้านเขาจะใต้วันชีนไข้เลือดเหนียว
อันนี้คือสิเป็นทาง อันนั้นครับบันไดไดเพิ่นเนาะพี่น้อง ก็สิยังเหลือแต่แต่ที่นี่ มือนี่ก็มีก็มีหนองน้ำอยู่พี่น้อง อันนี้เศษเหล็ก ที่ไฟไหม้ ก็ เอาไปใส่หยังบ่ได้ดอกพี่น้องนอกจากว่า เอาขึ้นสิ่งหรือตาชั่งเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> บริเวณไฟไหม้เนี่ยพี่น้องเนี่ยเนาะ ความแห้งของไฟนี่
ออกวายด้วยกัน โอ้มีแต่กระดูกอ่อนโอ้ย กระดูกมันยำไม่ได้นะ ว่าชื่อๆแล้วแล้วกระดูกมันยำไม่ได้มักเพชรนั่น เดือนหนึ่งสองเดือนแล้วมันจะกินมักเพชร กินแล้วมันห่อนกินแล้ว กินละนี่นะกินกะปิน้ำปลาคันเห็ดแกงกับแกงละละเป็นใส่มักเพชร
เพิ่นเพิ่นอัน บ่มีบ่อนพักเซาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นนี่ก็มีเฮือนลูกสาวอยู่เนาะอยู่บ้านถัดไปก็คือว่าบ้านบ้านแกงเนาะบ้านแกงนอกนี่แหละพี่น้อง แต่เพิ่น จากจากบ้านแกงมานี่ก็ไกลพอสมควรอยู่พี่น้องถ้าเกิด
จักลัก
อันแต่ว่ามันก็ติดกับเส้นทางอันดำอยู่พี่น้องเพิ่นบ่มีบ่อนพักเซาเนาะเพิ่นก็ขอไปพักเซากับอันลูกสาวเพิ่นลูกสาวเพิ่นไปสู่ลูกหาผัวเนาะ อ่าอยู่บ้านผัวเพิ่นพุ่นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือความทุกข์ยากลำบากของแม่เฒ่านี่แหละพี่น้องเนาะก็ ส่วนบ่เซงเนี่ยก็เห็นใจอยู่เห็นใจสุดๆเลยแหละพี่น้องเนาะก็ ก็อย่างที่บ่เซงเว้าในเบื้องต้นเนาะพี่น้องเนาะคันถ้าว่าไฟไหม้แล้ว มันเอาไปทุกอย่างเลยนะพี่น้องนะ ปะไว้แต่เท่าท่านเนาะก็คิดก็เอาใจซอยเนาะ ท่านเข้ามาชมคลิปของบ่เซงนี่เนาะพี่น้องเนาะ
จังว่าเลยทาลุงมา เพราะย่านเพิ่นบ่จักเฮือน
นี่แม่เฒ่า เพราะว่าช่วงนี้มันก็ค่ำแล้ว สามสี่โมงแล้วเพิ่นก็สิได้เดินทางจากนี้ไปไปหาบ้านอันลูกสาวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ให้แม่มีเมื่อก่อน เอาลุงมาจุป้ามาจังเมื่อ
อันนี้คือทางเข้าที่ที่เห็นนะพี่น้องทางดำเนาะจากทางทางทางดำเข้ามานี่ก็ประมาณสักอัน สามสิบเมตรเนาะพี่น้องเนาะเข้ามานี่เนาะพี่น้องเนาะเข้ามาที่ว่า เหือนเพิ่นนี่แหละพี่น้องเหือนไฟไหม้กับบ่อเสียงนี่ สิพาพี่น้องอัน สอบถามเบิ่งอัน เจ้าของเฮือนคือแม่เฒ่าเนาะ ที่ว่าถือกัน เกิดอันไฟไหม้นี่พี่น้องเนาะ คือบ่เสียงเว้าเบื้องต้นนะพี่น้องเนาะ ก็สำบายดีเป็นทางการแม่เฒ่าสำบายดี
อ่าสวัสดี
อัน แม่เฒ่าชื่อในใดเนาะขอโทษเด้อที่ถาม
ชื่อ กองมานี่
อ๋อแม่เฒ่ากองมานี่อันนี้อันพี่น้องแม่เฒ่ากองมานี่นี่คือคือเจ้าของเฮือนที่ว่าถูกไฟไหม้เด้อพี่น้องเด้อ อันแม่เฒ่ากองมานี่คือว่าเฮือนแม่เฒ่าเองเนาะนี่เนาะ
โดย
โดยแม่เฒ่าอยู่จักคนแม่เฒ่า
อยู่สอง
อยู่สองคนเนาะ
กับลูกชายหลา
สองคนกับลูกชายลาโดยโดย อันก่อนที่เกิดอันไฟไหม้นี่แม่เฒ่าได้อยู่เฮือนบ่หรือไปไสบ่ได้อยู่
บ่ ไปนา นอนอยู่นาเกี่ยวข้าว
นอนอยู่นาเกี่ยวข้าวโดย
โดย
มืดมือมันกินอยู่
ไกลบ่นาจังนี่ไป
บนทางโค้งนี่
อ๋อก็บ่ไกลปานใดเนาะ
โดย
โดยโดยโดย
อันนั้นเดี๋ยวอบ
ก็คือเวลาประมาณเท่าใดไฟไหม้ขึ้นแม่เฒ่านี่
หกโมงปลายหก
โดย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  อันสาเหตุไฟไหม้นี่มาจากไสแม่เฒ่า
ไฟฟ้า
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 โดย
โอ้โดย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 ไฟฟ้าลัดวงจรเนาะ
แม่นแหละ
โดย
โดยโดยโอ้
ลูกสาวข่อยกับไฟฟ้ามันแตกเลยลูกสาวข่อยนี่
โดยโดยโดย
<coughs> ตุ๊บโลดตุ๊บแล้ว
อยู่ไสลูกสาวอยู่ไส
อยู่วังบวง
อ๋อเฮิงเฮิงแล้วบ่นั่นโดนแล้วบ่
นี่แหละท้ายปีนี่แล้ว
โอ
แต่ตุ๊บมันไฟฟ้าแต่เด็กหน่อยนะเฮ้ยคุลงเยยเยยเยยคะแนนผู้ใหญ่อยู่หันเอาท่านเขื่อง
้ โดยโดยโดย
มันคุลงเยยเยยบักอันน้อยหัวเพียงนี้เออมาเบิ่งนี่มันคุลงไผ่ไผ่มันว่า
โอ้อันนั้นไฟฟ้าคือกันเนาะ
ไฟฟ้ามันแตกบนอันกระดานหัน
โอ้โดยโดยโดย
เออเออลูกสาวค่ะ
โดยโดยโดย
จังว่าลูกสาวผู้นั้นเมื่อนผัวกับไม่ลูกชายมาอยู่นำแม่เฒ่านี่ก็พัดไม่เฮือนอีกบด เดือนอันเดียวนี่เดือนสิบเอ็ดสิบสองนี่
โดย โอ้โดยโดย
กับลูกเคย
อันน่ะแม่เฒ่า คือว่าอันอยู่สองคนลูกลูกชายใหญ่บ่ใหญ่แล้วบ่ยัง
ลูกบ่าวเลย
ผู้ลา
ผู้ลาโอ้ผู้ลาอยู่กับผู้ลาเนาะ
แม่น
โดยโดยโดย
แม่ห่างนางไม้แล้วบอก
อยู่อยู่อยู่กับลูกอันลูกชายอันสองคนเนาะบ่อันพ่อเฒ่าไปไส
พ่อเฒ่าเสียแต่ลูกยังน้อย
เสียแล้ วแต่ลูกยังน้อย
สิบเจ็ดสิบแปดปีเลยแต่ลูกยังน้อยพูนผัวเสียนะ
โดย โดยโดยโดย
อยู่กับลูก
โดยโดยโดย
อืม
โอ้ก็สรุปคือว่าแม่เฒ่านี่ก็ใช้ชีวิตมากับลูกสองคนมา
ชื่ออยู่ใช้น้ำมัน
โดย
ตลอดเนาะพี่เนาะแม่เฒ่าเนาะ
แม่น แม่น
โดยโดยโดยอื แล้วแม่เฒ่าหลังจากไฟไหม้นี่แม่เฒ่าได้เอาหยังแหน่เครื่องของวันท่านเอาออก
บ่มีหยังเลย
บ่มีหยังเลย
บ่มีมีแต่เสื้อคาคิงสิสินคาคิงนี่เลย้
โอ ถือว่าทรัพย์สมบัติในเฮือนว่านี่
บ่มีหยังเลย
บ่มีหยังเลยเนาะ
โดย
โดยโดยโดยอืม
บ่ทันได้หยังเลยนะ
โดยโดย แม่เฒ่านี่ถิ่นฐานบ้านเกิดอยู่นี่เลยบ่แม่เฒ่า
บ่คน เมืองไกสอนบ้านโพนสิม
โอ้ บ่บ้านโพนสิมไกสอน
แล้วมา มาเอาผัวอยู่นี่
โอ้มาสู่ลูกหาผัวอยู่พี่เนาะ
โดย
อ๋อดินดอนตอนหญ้าตรงนี้ของของแม่เฒ่าเองเนาะ
แบบว่าต้นต้นดินเฮือนนี่ของแม่เฒ่าเองเพราะว่าซื้อเอานำเอื้อยน้อง
โดยโดยโดยขอเพิ่นอยู่
พอได้อยู่ขออยู่นำเพิ่น
ขอเพิ่นอยู่ โดยโดยโดย
คันดินนาดินเพียงเพิ่นอันนั้นของปู่ของย่าของผัว
โดยโดยโดย
แล้วก็ลูกมีแล้วก็ผัวเสียแล้วก็ลูกนำนำใช้
โดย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 
เออ
ก็คือแบบซี่เนาะแม่เฒ่าเนาะถ้าเกิดว่ามีผู้ใดผู้หนึ่งเนาะมาเห็นคลิปวิดีโอของบ่เสียงเนี่ยก็
โดย
อันแม่เฒ่าอยากเว้าหยังแหน่อยากฝากหยังแหน่เป็นคติเตือนใจหรือว่าฝากหยังหลายๆอย่างก็ฝากได้เว้าออกมาได้เด้อแม่เฒ่าเด้อ
โดย แม่ก็เดี๋ยวนี้ก็บ่ บ่จักหาแนวสิเว้าเลยมันตันไปเบิด
โดย
แม่บ่จักหาแนวสิคิดแนวใดแต่ก็ขอความช่วยเหลือจาก
โดย ท่านผู้ใจบุญ
เอื้อยน้องเออผู้
โดย
ใจบุญนั่นแหละช่วยเหลือแม่ฮ้างแม่หม้ายนี่แหละเฮ็ดแนวใด เลี้ยงลูกแต่ยังน้อยผัวตาย
โดยโดย
ขอ
ขอกำลังใจเนาะ
ขอกำลังใจนำเอื้อยนำน้อง
โดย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 
เออ
อืม
กะก็บ่จักแนวเว้ามัน ตันไปเบิดบ่จักแนวสิคิดไปเลยนะ
โดยโดยโดย โดยโดยโดย
เออ แต่ขอความช่วยเหลือ จากผู้ใจบุญนั่นแหละให้คิดเห็น แม่ฮ้างแม่หม้ายนี่เลี้ยงลูกน้อย
อืมโดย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  กะ เบิดบ่แม่เฒ่าเบิดส่ำนั้นบ่
<laughs> บ่จักแนวสิเว้า
โดยว่า ว่าบ่เป็นหยังเนาะน้องเนาะก็ก็คือว่าแบบว่า ก็บ่เสียงที่พาพี่น้องเที่ยวอันนี้คือว่าสัมภาษณ์แม่เฒ่าเป็นเป็นคร่าวๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นก็กำลัง
โดย
เศร้าโศกเสียใจอยู่นึกแต่ว่าการที่ว่าสูญเสียนี่คือเพิ่นโบราณเพิ่นเว้าเนาะ
โดย
ขี้ลักนักโมยขึ้นบ้านสิบเซาเทื่อหรือร้อยเทื่อนี่ก็บ่ซ้ำไฟไหม้บ้านเทื่อดึงเทื่อเดียวพี่น้องไฟไหม้มันก็เอาไปหมดทุกอย่างเด้อพี่น้องพี่น้องเนาะ
โดย
ก็อันนี้คือ คือความเสียหายเด้อพี่น้องเด้อบ่เสียงขอขอพาพาเบิ่งอีกทีนึงเนาะนี่นี่เนาะพี่น้องเนาะของแม่แม่เฒ่าเพิ่นนี่เนาะ ก็ฝากเป็นคติเตือนใจพี่น้องก็เอาใจใส่เนี่ยเนาะเนาะว่าเรื่องอันอุทกภัยนี่เว้าเรื่องอันอัน เหตุเกิดไฟไหม้นี่เนาะพี่น้องเนาะคันมันได้ไหม้แล้วมันก็มอดวายไปเบิดได้พี่น้อง มันเอาไปเบิดสู่อันพันอย่างนะพี่น้องเนาะที่ มันสิลงเหลือไว้แต่เท่าฐานเด้อพี่น้องเด้อกาบรรดาทานบรรดา บุคคลใดที่เข้ามาชมคลิปชมซ่อมวิดีโอของบ่าวเสียงนี่เนาะถ้าจะเกิดอยากให้กำลังใจก็ ก็เข้ามาให้กำลังใจเพิ่นได้โดยตรงก็ได้เนาะน้ำจิตน้ำใจยื่นกันเล็กๆน้อยๆก็บ่เป็นหยังเนาะหรือว่ามาแอนมาโอ้มาล่มเพิ่นก็ได้เนาะพี่น้องเนาะมาให้กำลังใจเพิ่นแน่เพราะว่าเพิ่นก็อยู่สองคนกับลูกน้อยเนาะลูกหลาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นใช้ชีวิตประจำวันอยู่นี่เนาะก็แวะมาทักทายสำบายดีเพิ่นก็เพิ่นก็ดีใจได้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นเกิดอุทกภัยแบบซี่เนาะ อันเป็นท่านใดบุคคลใดก็จะต้องการอันกำลังใจกันทั้งนั้นนะพี่น้องเนาะมี แขกทางไกลไทยทางอื่นมาโอล่มมาแอนมาล่มก็ก็สีสีสดชื่นขึ้นไปแน่ก็ระบายคลายเครียดไปแน่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ท่านใดอยากมาก็มาอยู่ที่บ้านเพิ่นนี่ก็ได้เนาะ มันเราหลวงหรือว่าหรือว่าอยากอันส่งกำลังใจมาทางด้านช่องของบ่าวเสียงก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ กาบ่าวเสียงก็ยินดียินดีอันที่ว่าเป็นสะพานเชื่อมต่อ อันให้ระวังผู้ให้กับผู้รับเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะความเสียหายความแห้งของไฟพี่น้องต้นมักลำไยบักสูงๆเนาะกับไหม้ไหม้ไปเบิดเลยเนาะพี่น้องเนาะก็เลือบไปเบิดเลยก็ เพราะว่าไฟไฟฟ้าลัดวงจรแล้วคือยังเพิ่นเว้ามาเลยพี่น้องว่า พื้นที่รถไถนาก็สิเหลือสิยังอยู่แต่นี้เนาะเนาะพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะก็ความเสียหายก็จังที่ว่าบ่หลงเหลือหยังเนาะ ก็ขอบุญขอบคุณขอขอบใจบรรดาท่านที่เข้ามาชมคลิปชมช่องวิดีโอของบ่าวเสียงนี้เนาะตั้งแต่ต้นจนจบบ่ได้เลื่อนผ่านไปใดจุดใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบมกขอบใจอีกหลายๆเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ ก็ก่อนที่จบคลิปนี้บ่าวเสียงขอฝากช่อง YouTube เนาะพี่น้องเนาะเข้าไปกดติดตามกด กดกระดิ่งให้บ่าวเสียงนี่เด้อพี่น้องเนาะให้บ่าวเสียงนี่มีกำลังแห่งใจทำคลิปวิดีโอต่อไปเนาะถ้าว่าเกิดว่าคลิปวิดีโอคลิปนี้เนาะเกิดแก่อันมีอันประโยชน์ให้แก่สังคมเนาะก็ช่วยแชร์กันไปแน่เนาะพี่น้องเป็นคติเตือนใจกันแน่เนาะให้ระมัดระวังเป็นพิเศษเลยเรื่องฟืนเรื่องไฟเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่ามันเกิดอุทกภัยขึ้นมาเกิด ความเสียหายอย่างหนักหน่วงเนาะพี่น้องเนาะก็เอาใจซอยเนาะบรรดาท่านที่ว่า ที่ว่าที่ว่าเกิดแบบนี้เนาะก็เป็นท่านใดบุคคลใดก็บ่อยากให้มันเกิดเนาะพี่น้องแต่ว่ามันก็เกิดได้แต่ เฮาก็มีจิตใจร่วม ชาตินำกันก็ให้กำลังใจกันได้เนาะพี่น้องเนาะ ช่วยให้กำลังใจกันแน่เนาะพี่น้องเนาะก็มันก็เฮ็ดจังไดมันเกิดขึ้นแล้วเนาะมันก็แก้ไขบ่ได้เฮาก็ต้องดำเนินต่อไปเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ ก็สุดท้ายนี้ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะก็ขอขอบอกขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้พี่น้อง ขอให้ท่านนะพบพ้อแต่สิ่งที่ว่าสุขกายสบายใจเด้อพี่น้องเด้อสุขทรัพย์สินเงินทองเนาะท่านใดทำมาค้าขายขอให้ค้าขายง่ายมือได้แต่ผลกำไรงอกงามเนาะพี่น้องเนาะสุขภาพแข็งแรงเบิดสุขุสุขคนบ่าวเสียงขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดีพี่น้อง